ช่วงดั้นด้นค้นหาสุดล่าฟ้าเขียว
ภารกิจตามหาแม่ให้กับน้องปุ๊กกี้ วันนี้ทีมงานอีเต้ยอีจันเดินทางมากันที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เส้นทางแยกตรงนี้คือเส้นทางเป้าหมายของเราครับ ตำบลอ้อมก่อหมู่ที่ห้า แต่ยังไม่รู้เลยว่าณนาทีนี้ปลายทางคำตอบของเราจะเป็นยังไง ต้องติดตามและลุ้นพร้อมกันครับ
การลงพื้นที่โจทย์แรกของทีมงานอีเต้ยอีจันกับภารกิจตามหาแม่ให้น้องปุ๊กกี้ เรามุ่งหน้าเข้าหมู่ที่ห้า บ้านแรกที่เราปักหมุดก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ คนที่จะคุ้นเคยกับลูกบ้านและอาจมีข้อมูลให้เรา ก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับคนที่เราจะมาตามหาครับ
สวัสดีครับ พี่เป็น ลูกผู้ใหญ่บ้านเหรอ เป็นแฟน อ๋อแฟนผู้ใหญ่บ้าน อ๋อลูกว่ะ
เราเล่าถึงเหตุผลการมาเยือนที่นี่ให้ภรรยาผู้ใหญ่บ้านฟัง จากนั้นจึงระบุชื่อของบุคคลที่เรามาตามหา เยาวลักษณ์คำทิพย์ หรือปัจจุบันเธอเปลี่ยนนามสกุลเป็นมะลานันท์ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านนิ่งฟังสักพักจึงให้คำตอบกับเราได้ครับ
นามสกุล นามสกุล นามสกุลเก่าเพิ่นนี่ เอิ้นว่าคำทิพย์ แต่ว่านามสกุลที่มาอยู่ที่นี่นี่ มามะลานัน
มะลานันโอ้
อืม
เอาแสดงว่ายายหลอด แม่นยายนั่นล่ะ
ยายนั่นล่ะ เอาเพิ่นเป็นผู้ใดเป็นไผบัดนี้
โอ้ยแม่ก็มาสิลูกเนาะลูก
เอา
เขาเป็นคนที่นี่เหรอแม่
บ่เขาเป็นคนทางอื่นน่ะ
แล้วมาอยู่
มาผัวบ้านเฮาจังซี่นะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เขามาจากทางอื่น
ตอนนี้มีการเอ่ยถึงบุคคลชื่อหลอด แต่จากข้อมูลที่เราได้มาจากน้องปุ๊กกี้ เธอบอกว่าแม่ชื่อเล่นชื่ออ้อย นาทีนี้ต้องลุ้นแล้วครับว่าคนที่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถึงจะเป็นคนที่เรามาตามหาหรือไม่ ตอนนี้เธอยกหูหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติทางฝ่ายสามีของเยาวลักษณ์มะลานันท์เพื่อมายืนยันข้อมูลกับทีมงานครับ รอไม่นานแม่จุมบานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าของตำบลอ้อมกอ ก็เดินทางมาถึงที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน อีเต้ยอีจันจึงเล่าที่มาที่ไปของภารกิจให้เธอฟังอีกครั้ง และสอบถามถึงบุคคลที่เรามาตามหา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจึงยกหูสอบถามลูกชายของเยาวลักษณ์มลานันท์เพื่อขอเบอร์ให้ทีมงานได้สอบถามกับคนชื่อเยาวลักษณ์โดยตรงจะดีกว่า
อันอันบักลามีเบอร์อีแม่บ่คุณยายอยากมีธุระอยากคุยกับแม่นิดนึงแม่ลูก อยากได้เบอร์
แม่ถามว่าอยู่ที่ไหนด้วย
เดี๋ยวนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ครับ แปดศูนย์สองครับ อะไรนะ
มือจด มือจด
โอเคครับ
แม่อยู่ไหนตอนนี้
ตอนตอนนี้แม่อยู่ไสลูก ตอนนี้แม่เฮ็ดงานอยู่ไส น่าจะลพบุรี
โอเค
ฮะ ตอนแรงๆอ๋อครับครับครับมีแม่ยายมีธุระสิคุยกับแม่ตัวแป๊บนึงสนอก
ทันทีที่ได้เบอร์ของบุคคลเป้าหมายของเราแล้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจึงอาสาเปิดเรื่องจิ้มเบอร์โทรแห่งความหวัง ลุ้นคำตอบจากปลายทางให้ทางทีมงานก่อนครับ
ศูนย์
แปดสองศูนย์
แปด สองศูนย์
เปิดลำโพงนำแม่
โอ้ยเขาหลับก่อน
เปิดเสียงให้ฟังไหมเพิ่นตื่นเต้นเด้
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า อันแม่นแม่นแม่นยายหลอดบ่น้อนี่เนาะค่ะ
ยายหมอกไหนอะไรมน
ยายหลอดไหมยายหลอด
ยายหลอดยายหลอดไหนล่ะจ๊ะ
ยายรอดยายรอดไหม
ไม่น่าจะใช่นะ
ที่ที่สามีเพิ่นชื่อตาขาวน่ะไหม
ไม่น่าใช่พี่น่าจะโทรผิดแล้วล่ะ
อ๋อ
ไม่มีทั้งยายรอดไม่มีทั้งตาขาวจ้ะ
ก็เห็นเอาเบอร์กับลูกชายเขาเขาเอาเบอร์ให้เนาะ
เยาวลักษณ์ ชื่อเยาวลักษณ์ไหม
ไม่น่าใช่นะ
เอาจากลูกชายเขาเด้อนี่เอาจากลูกชายเขาคักๆเด้อเบอร์นี่
ชื่อเยาวลักษณ์เหรอ
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละมันผิดอะไรหรือเปล่าอืม
เยาวลักษณ์ชื่อเยาวลักษณ์ไหมครับ
แต่ว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย
อันชื่อชื่อเยาวลักษณ์ไหมคะ
ไม่ชื่อจ้ะชื่ออ้วน
ชื่ออ้วน
อืม
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะขอขอโทษนะคะขอโทษ
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้ะ
จ้าจ้า จ้า
เราโทรผิดหรือปลายสายตั้งใจปฏิเสธ อันนี้ต้องตั้งสติแล้วทบทวนเบอร์โทรกันอีกครั้งนะครับ
เรากดผิดหรือว่าเราจดมาผิด
ไหนแม่ดูแม่กดเบอร์อะไร เบิงเบิงทีเดียว
ศูนย์แปดศูนย์แปดอ๋อเขาไปกดแปดสองศูนย์มันคือแปดศูนย์สอง
ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ อ๋อเฮ้ยหนูบอกผิดหรือเปล่า หนูบอกผิดหรือใครบอกผิดไปย้อนเทปกลับดูนะ
หนูนั่นแหละหนูนั่นแหละบอกผิด ศูนย์
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์
โอเคเอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาไหมเอาไหมศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
แปดห้าแปด จ้ะ
ยายอ้วนโมโหเลยเมื่อกี้ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทั้งนั้น
แม่เปิดลำโพงอีกเครื่องนึง ไม่เขาก็ตื่นเต้นเนาะ เอา เห็นบ่หับบ่
แฮมสเทียแฮมสเทีย ห้าแปดหกแปดไหม
ปิดเครื่องเลยเหรอศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์
ว้าย
ทางเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือรอและภาวนาอย่างมีความหวังครับว่าให้เบอร์โทรแม่เยาวลักษณ์บุคคลเป้าหมายของเราในตอนนี้สามารถติดต่อได้สักครั้งก็ยังดี
พยายามโทรดูใหม่เด้อเย็นๆ
เดี๋ยวขอตัวนะขอบคุณมากๆเด้อแม่เด้อพี่จอยขอบคุณมากนะครับ
หลังจากอำลาภรรยาผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านออกจากหมู่ห้าแห่งความหวังมาเหมือนแรงภาวนาจะส่งผลแล้วนะครับเมื่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านติดต่อกลับมาหาทีมงานบอกว่าเบอร์โทรของแม่เยาวลักษณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะสามารถติดต่อได้แล้วล่ะให้ทีมงานอีเต้ยอีจันลองติดต่อไปหาเธออีกครั้ง
แม่ไปแล้วเด้อสวัสดีจ้า ว้าวโอเคจ้า สวัสดีครับแม่หลอดไหมครับ
ครับ
แม่หลอดครับขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งมีลูกเอ้ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อปุ๊กกี้
ใช่
ตอนนี้อายุยี่สิบห้าปี
ใช่
เขาส่งเรื่องมาให้ทางรายการช่วยตามหาคุณแม่ให้นะครับ
จ้ะ
เอ่อแม่หลอดเคยมีลูกสาวชื่อปุ๊กกี้มาก่อนไหม
ดีจ้ะ
ว้ายลูกสาวตามหา
อยู่พิจิตร
ใช่ลูกสาวเป็นคนพิจิตรถูกต้อง
จ้ะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล
แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้
พ่อเขาพ่อเขาพ่อเขาคนพิจิตร
แม้ในฝัน
ใช่
รำพึงรำพัน
ตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนเนี่ย
สักวันคง
แม่อยู่ลพบุรีจ้ะ
ลพบุรี เอ่อ แม่ในใบเกิดของลูกสาวน่ะ เป็นชื่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีอะครับผมใช่ปะ
ใช่จ้ะ
แม่เป็นคนลพบุรีเหรอครับ
ใช่จ้ะ
อืม แม่เต้ยขออนุญาตสอบถามหน่อยคิดถึงลูกสาวไหม
ถึงแต่แม่ไม่มีตังค์ลูก
หรอ อืมลูกสาว ตอนนี้พ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
เหรอ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ลูกสาวตัวคนเดียว
อ้าวแล้วย่าเขาล่ะ
ย่าเขาก็เสียไปหมดแล้ว
เหรอ
ใช่
สุดละอาฟ้าเขียวตามหา
หนูอายุสิบเอ็ดย่าเสีย
สิบเอ็ด
หัวใจ
ย่าเสีย
แล้วพอสิบเจ็ดพ่อหนูอายุสิบเจ็ดปีพ่อก็เสีย
วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า
มันไม่มีจุดอะพี่ เคว้ง
บางฉันมา
แม่อยากเจอลูกไหม
ดันดน
อยากเจอแต่แม่ไม่มีตังค์ลูก
ค้นหา
เดี๋ยวเต้ยพาลูกไปหาได้ไหมล่ะ
ตอนนี้แม่แม่อยู่ลพบุรีก็จริงแต่แม่อยู่เป็นไอ้นั่นเป็น เป็นไอ้ ที่พักของที่ว่าคนแคมป์คนงานนะลูก
อ๋อ อยู่แคมป์คนงาน
แม่ก็ไม่อยู่กับแฟนใหม่แม่
อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วแฟนใหม่แม่จะโอเคไหมล่ะทีนี้
โอ้เขาคงไม่มีปัญหาแล้วลูก
โอ้ โอเค ดีเลยครับแม่ โอ้ย เต้ยดีใจจังเลย โอเค
ปลายทางแห่งความหวัง เราได้คำตอบแห่งปาฏิหาริย์แล้วนะครับ
โทรบอกน้องปุ๊กกี้กัน
อีเต้ยไม่รอช้าที่จะยกหูโทรไปบอกข่าวดีกับน้องปุ๊กกี้ทันทีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ ปุ๊กกี้ไหมครับ
จ้า
พี่เต้ยนะ
จ้าพี่
มีข่าวจะบอก
ว่า
พี่เต้ยเจอคุณแม่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอพี่เต้ย
<laughs> จริงๆ
จริงเหรอ เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
คุณแม่อยู่ที่ลพบุรี
อุ๊ย
ดีใจเปล่า
พี่เต้ย
<laughs> ลางานเลย
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขา
เขาเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ตอนนี้พี่เต้ยยังไม่เจอตัวเขาหรอก แต่ว่าคุยเบื้องต้นเฉยๆ
เฮ้ย
แต่ข่าว ข่าวดีสำหรับหนูมากๆเลยก็คือแม่ก็อยากเจอหนูมากๆเหมือนกัน
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพราก
ใช่
คือเริ่มจำความได้ทุกปีเขาจะมีวันแม่
นั้น อานุภาพบันดาล ฝากกดฟ้า
แล้วหนูเกิด สิบสอง สิงหา
ได้
ใช่ ใช่ มันเป็นเหตุผลที่ที่เหมือนกับเราคุยตั้งข้อสันนิษฐานไว้เลยว่าแม่เขาจากมาเพราะเหตุผลอะไร โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
โอ้ย มาหาคุณแม่กัน เดี๋ยวพี่เต้ยพามาหา
ขอบคุณมากค่ะพี่เต้ย
นาทีพบหน้าหลังพลัดพรากแม่ตลอด ยี่สิบห้า ปีของปุ๊กกี้ และนาทีพบหน้าลูกครั้งแรกของแม่ หลังจำใจเดินจากมาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆ จะเป็นยังไง อี พี สาม ห้ามพลาดนะครับ
แม่คุณแม่กันหน่อย
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า